ไป ผมจะนั่งฮอไปเอา เลเซอร์ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ หันหลังก่อน โอเคได้ทิศละ ลงมาข้างล่างสุด โอ้โหหนึ่งนาฬิกายาวๆเลยเอาไป เราจะไปถล่มสนามบินครับไปเอาเลเซอร์ ที่ช่วยเรายิง มันช่วยเราเก่งขึ้นน่ะเลเซอร์เนี้ย ถึงยังวันเนี่ย นี่ไงข้างหน้าละ สิบเอ็ดนาฬิกา ปลายแหลมมันเนี่ย ผมจะเข้าไปแบบ สเตลหรือเปล่าวะ อ่ะจอดตรงนี้แล้วกันเรามาเดินหาดกันหน่อย ลงนุ่มๆ <laughs> ทิ้งไปแล้วฮอลำนี้ เรายังไม่ได้เกณฑ์ เกณฑ์เพื่อนร่วมทีมมานะครับเพราะว่าในเรื่องผมยัง จริงๆมันกดได้เลยนะแต่ว่าอินอยู่ครับเราต้องอินกับเนื้อเรื่องไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเกณฑ์เพื่อนมา ตอนนี้ลุยเดี่ยวไปก่อน ตอนนี้ใช้ปืน Assault ดัดแปลงเป็นสไนคอนะครับ สามสิบนัด แล้วเราเทสยังวะเนี่ยมันยิง โอเคเซมิ ภาพเสียง ไม่ชัดเจนยังไงบอกได้นะครับ ปรับแต่งได้นะครับ ได้ยินเสียงเดินหนึ่งคนในนี้เคลียร์ มาเลย ล่วงหนึ่ง เอ็กโคทำงาน เอ้าไม่เคลียร์นี่หว่า จ้าเอ๋ ล่วงไปอีกหนึ่ง โอเค เลเซอร์ผมอยู่ไหนครับ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะครับ ทางซ้าย ล่วงหนึ่ง ข้างหน้าไม่มีไป ไปเคลียร์ข้างใน ปืนพก เก็บเสียงพร้อม ออกไปเลยพนม เคลียร์ โอเคเดี๋ยวขอดูโปรแกรมไลฟ์แป๊บนึงนะครับเด้งขึ้นมาอะไรอีกแล้วเนี่ย อ่ะดำเนินการต่อ สวัสดีครับผมเริ่มเล่นใหม่ครับ ไผ่นนท์นะครับไผ่นนท์นะครับดีครับสวัสดี สวัสดีน้องอิสไกนะครับ ไม่โซโล่ครับพี่ไม่ได้โซโล่ครับ ยังไม่ถึงเวลาที่จะเรียกเพื่อนร่วมทีมมาครับ ไม่มีทางโซโล่อยู่แล้วครับ <laughs> เขาทำเพื่อนร่วมทีมมาให้เราแล้วครับ ใช้ให้เต็มที่ครับ ทำงานพี่บิ๊กพี่บิ๊ก พี่บิ๊กล่วง ทางขวา
I don't know. Keep shit to yourself.
นี่ไงเสียง เสียงเท้าเดิน หายละ ล่วงหนึ่ง ล่วงอีกหนึ่ง มีของว่ะ เก็บก่อนเลย ปอกลดแรงถีบ เราไปชนเก้าอี้เขาทำไม ไปข้างใน เฮ้ย <laughs> เกือบ
No, just please, please put that down.
คุกเข่าคุกเข่า ไม่มี รีบไปนะรีบไปนะ อ่าไอ้นี่มันเชื่อมถึงกันไหมไม่เชื่อมนี่หว่า พนักงาน ผมขึ้นไปก่อน เจอละ เลเซอร์ไหม ใช่จริงๆเจอเลเซอร์ละ ใส่เลย นี่ครับ ผมเรียกมันว่าหมัดหวานะครับ <laughs> โอเคเขียวแป๊ดละ อันนี้เราออกได้เลยนะ เรากลับแบบไปขโมยฮอมันอะ เสียงเดินซ้าย จ้าเอ๋
Eyes on a hostile.
จ้าเอ๋ ขอบคุณของขวัญนะครับผมคุณทันเดอร์นะครับ วันนี้มารับพี่ด้วยนะครับ
There's nothing happening here.
ลวงหนึ่ง ไป อ้อมไป เดินอีกหนึ่งตัว ลวงหนึ่ง พลเรือน ในนี้มีของเข้าไปเลย ลวงหนึ่ง ตังอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่เสื้อผ้า เก็บเลย กางเกงต่อสู้ ไปแล้วกู
What if one of them craps out?
ใครพูดแล้ววะ
My Jenny at home craps out all the time.
อยู่ข้างนอกไม่มี ไปละ
No one's out here.
ซ้าย ขวา ไป วิ่ง มับ tower ไม่เจอ ข้างในมีตัง ของสำคัญ เช็คหนึ่งตัว ล่วงหนึ่ง chopper ไม่พบ ไปเอาตังละ level up ไปแล้วจ้า เอ้ยเอ้ยไม่ก็ตกใจหมดเลยนึกว่าไอ้หมวกแดงมันมา
What, what, what do you want?
What do you want ไม่รู้ครับ มา want ตังเดียวครับตอนนี้ ทำลาย ปิดระบบไฟ อ่ะ กูปิดละ ไปแล้วมึง แบ็คฮอคโดนขโมยละ นู่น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  sniper down เรียบร้อย
What, what is this?
เออ เคลียร์นะ เหมือนจะเคลียร์แล้วนะตรงนี้ ข้างใน เอ็กโคอีกรอบนึง มับ ไม่เคลียร์ว่ะ power หนึ่ง ข้างล่างอีกหนึ่ง ไปแล้วไม่สนใจ ออกไปแล้วครับ ฮอมึงหายไปลำหนึ่งไอ้หนู ไปแล้วกูบินไปแล้ว <laughs> Black Hawk หายแล้วครับ ไปแล้วจ้า บินออกทะเลไปแล้ว